สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ ช่องไสสารชวนกินชาแนลนะครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกัน กับช่องไสสารชวนกินชาแนลคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่ครับ ส้มตำครับส้มตำแล้วก็ มีขนมจีนแล้วก็มีผักกระเฉดมีถั่วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผักกาดขาวครับผม ก็ก่อนอื่นที่พี่น้องเขามารับชมนะครับเนาะก็ก่อนออกไปก็ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปให้พี่น้องเรารับชมต่อๆไปโดยการ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเราได้ เบิ่งได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายเนาะครับมากินกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับส้มตำรส จัดๆจักหน่อยครับ แล้วก็มี ไอ้ขนมจีนครับมื้อนี้ กะมื้อนี้ขออนุญาตใส่มือนะครับเพราะว่านี่ครับมันต้องกินกับขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ไอ้ ตำส้มตำครับมันต้องใส่มือครับพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องมาครับมากินน้ำกันบ่เว้าหลายเนาะ เว้าไปกินไปตามสไตล์ผมคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา นี่ครับ สีแบบ จัดจ้านเลยพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้องก็เลย มีถือโอกาส หยุดได้พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลย เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับชมได้ติดตามกันต่อไปพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง นะครับ ผักกระเฉด กระเฉดอ่อนๆเลยพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดครับ มื้อนี้ก็อากาศร้อนๆเป็นร้อนๆอยู่ครับพี่น้องช่วงเช้าๆ แต่บ่ายมากอะ ฝนกับโบเน่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะตกอีกแต่เมื่อคืนครับเมื่อคืนเนี่ยฝนตกครับ เมนูง่ายๆเนาะพี่น้อง กินบ่เบื่อครับขนมจีนก็ ขนมจีนกับตำ ส้มตำนี่กินบ่เบื่อครับ ไฟเป็นกระพริบพี่น้อง ตกใจเบิดนึกว่าไฟสิดับ <laughs> ไฟมันตกครับ พี่น้องเฮาได้หยังกินเนาะครับ กินกันหรือยังครับผม มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ ออกไป กินไปจำนวนเนาะพี่น้องเนาะ ได้สีสันไปอีกอย่างเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้ามันอยู่ข้างหลังเหมือนกับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามา ติดตามให้กำลังใจ กันโดยดีตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องที่เขามาคอมเมนต์ ก็ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ กำลังใจจากพี่น้อง เป็นสิ่งที่สำคัญ ครับ ถ้าบ่มีพี่น้องให้กำลังใจติดตาม FC ให้กำลังใจ กะ ช่องก็คือสิไปต่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจ เป็นสิ่งที่ดีครับผม เผ็ดถึงใจด้วยครับผม แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บเผ็ดถึงใจครับ โอ้ยเผ็ดสุดยอดพี่น้อง เรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บครับ แซ่บหลาย เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บครับส้มตำ ขนมจีน กะ ก่อนจะจากลากันไปในด้วยคลิปนี้นะครับกะ ฝากพี่น้อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ พี่น้องมารอเบิ่งว่าคลิปหน้าผมจะ เอาหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องกินนะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง กินไปนำกันเบิ่งไปนำกันแซ่บไปนำกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ